เป็นคนที่ friendly มีเสน่ห์แต่ยังครองโสดอยู่นะจ๊ะสำหรับเจ้าของฉายาวลีเด็ด แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆ อย่างจีน่าเดอะเฟซที่หลังจากที่ say goodbye กับทอยปฐมพงษ์ไป ชีก็ใช้ชีวิตตระเวนเที่ยวกับเพื่อนๆ ดูแลตัวเองแบบหนักหน่วง จนสวยวันสวยคืนเชียวละค่ะ แต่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 ช่วงนี้ชีดูสดใสเกินหน้าเกินตา จนหลายคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าจีน่านี้จะมีหนุ่มใหม่แล้วนะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่รอช้า ไปฟังจากปากของเธอดีกว่าจ้า
ก็จริงๆมันก็มีคนเข้ามาแหละจะพูดว่าไม่มีใครใครเข้ามาจีบเลยมันก็จะดูโกหกนึกออกปะเพราะเราก็สวยขนาดนี้
สวยระดับเรามีหนุ่มๆในวงการไดเรกมาจีบจริงไหม
อ๋อจริง
ยังไม่ยอมเปิดใจให้คนในวงการแล้วตอนนี้จริงไหม
อุ้ยทำไมรู้ลึกจังวะ
เอาดีๆเร็วๆฉันรู้มาก็แค่นี้แหละฉันรู้มาคร่าว
ไม่เข้าเลยนะไม่ได้บอกว่าคนในวงการอ่ะไม่ดีทุกคนเอาใหม่คนในคือคนในวงการก็คือประชาชนทั่วไป
ๆอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าคนนอกวงการน่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากกว่าเพราะว่าถ้าในวงการอ่ะเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าพอทำงานทำงานเวลามันก็
อ่า
ไม่ได้กันอะไรอย่างเงี้ยเวลาไม่ได้ <laughs> เวลาไม่ไม่ตรงตัว
เวลาไม่ลงตัวเออแต่หนุ่มนอกวงการคนนั้นก็คือ พร้อมเปิดใจไหม
ฉันเลิกคุยไปแล้วเพิ่งเลิกคุย
อีกแล้วอ่ะ
เพิ่งเลิกคุยเมื่อวาน
เพราะ
พอด้วยเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่า มันมันมันควรจะดีกว่านี้ใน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 ความเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสมมุติว่ามันมันไม่สามารถจูนอันเนี้ยได้อะก็ก็ก็พอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ตอนนี้ก็คือขอใช้คำว่า
สองร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาเป็นว่าโสดนะคะโสดฮันแน่ฮันแน่แต่อย่าให้รู้นะว่าโสดแบบไม่สนิทไม่อย่างนั้นเนี่ยจะโดนไม้เรียวฟาดแน่ๆเลย กรีดกรีดกรีดมาแล้วจ้ามาแล้วค่ะเพลงรักรอยแค้นละครที่หลายคนเนี่ยรอชมวันนี้เดียนจะพาไปดูความคารมคมกวนเอ้ยเอ้ยเอ้ยคารมคมคายของพระเอกของเรื่องอย่างเบิ้ลปทุมราชที่หลายคนไม่เชื่อนะคะว่าจะมารับบทพระเอกได้เพราะเรื่องนี้นั้นเนี่ยเบิ้ลต้องมารับบทประกรณ์ซึ่งมีความนิ่งความดราม่าค่อนข้างจะสูงซึ่งต่างจากตัวเบิ้ลซะเหลือเกินแม่แม่แม่งานนี้เบิ้ลต้องใช้ศาสตร์ของการแสดงแบบเต็มๆในเรื่องนี้แน่ๆเลยล่ะค่ะยังไงคะยังไงไหนไหนไหนพอพระเอกไปดูหน่อยสิแค่ลีลาการตอบคำถามก็กวนซะแล้ว
เบิ้ลรับบทเป็นใครในเรื่องของเพลงรักรอยแค้น
ประกรณ์
นี่ปกรณ์เขาเป็นชายหนุ่มแบบไหนในเรื่อง
พระเอก ประกรณ์เขาเป็นชายหนุ่มอะไรยาวยมอะไรเนี่ยโอ้ย
เนี่ยพอไม่มีคิวถ่ายก็อย่างเงี้ยเราอ่ะ
ประกรณ์เป็นพระเอก
เทปเนี้ยกี่นาทีให้กี่นาที
อืม ให้สองชั่วโมง
เป็นเป็นพระเอก
อืม
ที่มีบุคลิกภาพในการรักครอบครัวรักพี่รักน้องและก็ใส่ใจในเรื่องของความรัก
อืม อืม
กับสาวที่ เรียกว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม
ของความแค้นของครอบครัวด้วย
อืม
ซึ่งพ่อกับพ่อเองกับแม่ก็ไม่ได้ชอบฝั่งของนางเอก
อืม
ไม่ได้ชอบพ่อครอบครัวของนางเอกเพราะว่าเขาแบบมีรอยแค้นกันตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งแต่เรายังไม่เกิดจนมาถึงปัจจุบันความรักมันนำพาให้เราแบบ
อืม อืม
เหมือนแบบมารู้สึกรักแล้วก็รู้สึกแค้นทางครอบครัวไปด้วยฝากทุกคนติดตามละครด้วยนะครับยังไงก็รักทุกคนนะครับฝากด้วยครับละครเพลงรักรอยแค้นครับไป
ครับ นี่สุดยอดแล้วก็เดินไปจริงๆกล้องตามไปแล้วกล้องตามไป
รอติดตามความน่ารักของปกรณ์หนุ่มบ้านนากันดีกว่า อย่าใส่ใจเบิ้ลปทุมราชเลยจ้า วันนี้เพลงรักรอยแค้นเสนอเป็นตอนแรก เวลา สิบแปดนาฬิกานะจ๊ะ และยังสามารถรับชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บและกล่อง True ไอ ดี ที วี ดูฟรีทุกเครือข่ายทันทีหลังละครจบจ้า อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืม รับรองได้เห็นความมันความหล่อความเฟี้ยวของหนุ่มๆแน่นอน